หมุนลื่นครับ ปรับความหนืดของ free spool ได้ตรงนี้นะครับโห ลื่นๆเลยนะครับ แป๊กมันสวยงามลงตัวนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรอกตกปลานะครับ ของแบรนด์ Ryobi นะครับ รุ่น Caspro เอฟ เอส นะครับ ตัวนี้เป็นรอก spinning ของทาง Ryobi ที่เป็นระบบ Base Runner นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ สี่พัน นะครับ จะมาดูสเปคข้างกล่องหรือเทคโนโลยีข้างกล่องที่ทาง Ryobi ให้มานะครับ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่ทาง Ryobi ใส่ให้มาในรุ่นของ Caspro เอฟ เอส นะครับ ก็จะมี Sensitive Adjustable Free Spool System นะครับ ซี เอ็น ซี Aluminum Spool Infinite Anti-Reverse ซี เอ็น ซี Handle G-Stopper Belt Spring Load Matte Metal Line Clip ครับ ตัวนี้จะมีอยู่ เบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ ตัวแรกก็เป็นอัตราทดนะครับ อัตราทดก็จะเป็น ห้าจุดศูนย์ ต่อหนึ่งรอบนะครับ ส่วนกำลังเบรกนะครับ ก็จะเป็น แปด กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ ในเบอร์ สามพัน สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม ในเบอร์ สี่พัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า กรัม ในเบอร์ ห้าพัน แล้วก็ สามร้อยแปดสิบห้า กรัม ในเบอร์ หกพัน นะครับ ลูกปืนก็จะให้มาอยู่ที่ เจ็ดบวกหนึ่ง ตลับนะครับ ตัวนี้ Caspro เอฟ เอส เบอร์ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ ตัว body จะเท่ากันครับ จะต่างกันแค่ spool นะครับ กำลังเบรกก็เท่ากันนะครับ ต่างกันแค่ spool จุสายเบอร์ สามพัน ก็ได้น้อยเบอร์ หกพัน ก็ได้เยอะครับ เราไปดูภายในกล่องกันนะครับตัวรอกครับ นี่เป็นเบอร์ สี่พัน นะครับ ที่ผมนำมารีวิวเนาะ ตัวรอกเป็นสีดำนะครับ ดำด้านสวยๆนะครับ แขนเป็นแขนแกนเสียบครับ ดูตัวรอกกันนะครับ โอ้ดำด้านสวยงามมากนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็นรอกสปินของ Ryobi นะครับ ที่ทำเป็นระบบ Base Runner นะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ ลองดูการหมุนนะครับ ว้าว ลื่นเนียนมากเลยครับ ลื่นเนียนมาก สวยงามครับ ดูคร่าวๆนะครับ body ตอนนี้จะเป็น body กราไฟต์นะครับ body เป็นกราไฟต์ แขนหมุนจะเป็นแขน เป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ เป็นทรง robot นะครับ ตอน knob ก็เป็น knob ยางนะครับ เป็น knob ยาง สามารถ เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยน knob ได้เนาะ แขนกว้านสายก็ใหญ่ๆนะครับ spool ก็เป็น spool วัสดุน่าเป็น spool อลูมิเนียมนะครับ คลิกเสียงไม่ดังนะครับ ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ก็ถือว่าพอพอได้ยินนะครับ เบาๆ ตายผู้ดีครับ คลิกเสียงไม่ได้แบบไม่ได้ดังมากครับ เดี๋ยวไปดูระบบ คลิกเสียงกันหน่อยครับ ตอนนี้เป็นคลิกเสียงแบบแบบใหม่นะครับ นะครับ เป็น คลิกเสียงแบบใหม่ คลิกเสียง spool ถือว่าเบามากครับ spool ไม่หนักเลยนะครับ หมุนลื่นๆครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูระบบ Base Runner ของรอกตัวนี้กันนะครับ จะลองปรับคลิก ปรับ เบรกให้แน่นๆนะครับ โอ้แน่นเลยนะครับ ลองระบบ ตัวนี้ก็จะเป็น drag นะครับ ด้านล่างถ้ากดลงล่างก็เป็น free spool นะครับแป๊ก จะเข้าล็อกของมันนะครับ นี่ก็จะเข้าล็อกนะครับ จะเป็น free spool นะครับ นี่ free spool ตัวนี้สามารถปรับความหนืดของ free spool ได้ตรงนี้นะครับ more less นะครับ มากหรือน้อยนะครับ ปรับต่ำสุด ต่ำสุดก็จะ โห ลื่นๆเลยนะครับ ปรับ สูงสุด สูงสุดก็ ก็จะเบรกหนึบมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าไม่ ก็หนึบหนึบพอสมควรแต่ไม่ไม่ได้หนึบมากนะครับ ก็พอดีปลาปลาลากสายออกได้สบายนะครับ ก็จะมีหน่วงหน่วงนิดนึง เพราะเราปรับสูงสุดครับ ปลาลากสายปุ๊บ แล้วก็สับขึ้นแบบแป๊กมันก็จะกลายเป็นระบบปกตินะครับ เบรกปกติก็จะทำงานนะครับ ที่เราเซตไว้ด้านบนนะครับ กดลงมาก็อยู่ในโหมดของ bait นะครับ bait ก็ เหมือนกันกด free spool ครับ spool ก็จะ ถ้าหมุนไปด้านหน้า แก๊กก็จะกลับมาระบบ spinner ทั่วไปนะครับ ก็ถือว่า ระบบ Bait Runner ก็ถือว่าโอเคเลยครับทำมาได้ดีเลยครับ ทำมาได้ดี ลื่นๆใช้งานได้ง่ายนะครับไม่ยากเนาะตรงนี้ใช้งานง่ายๆเลย ตัวนี้ก็เป็น Ryobi Caspro เอฟ เอส นะครับ เป็นรอก สปินระบบ Bait Runner นะครับ ที่ของทาง Ryobi ทำออกมานะครับ ก็ ดีไซน์ภายนอกก็สวยงามนะครับ ระบบ Bait Runner เท่าที่ลองใช้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้ง่ายสะดวกเนาะ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยครับ ก็มีความรอกก็มีความแข็งแรงนะครับ ลื่น smooth นะครับ ก็ถือว่าเป็นรอก สปิน Bait Runner ที่น่าใช้อีกหนึ่งตัวนะครับ ของทาง Ryobi นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาก็ไม่แพงครับ อยู่ที่ประมาณพันกลางๆครับ ก็ถือว่าจับต้องได้แล้วก็เป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ในรอกสปินระบบ Bait Runner นะครับ ก็ถือว่า สวยงามครับ ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม